เสธไม่ได้อะไรเลยโดยคุณสุรดลเขาก็ขอโทษด้วยนะ
วันนี้ผมก็มาเลี้ยงสัตว์แล้วนะดูเล่นเกม minecraft เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ ไป นี่ให้ดูของจริง อันนี้คือดาบ enchant อาวุธของผมผมจะไม่เปลี่ยนเป็นอาวุธ อาวุธดาบผมไม่เปลี่ยน
เป็นหนังคนละม้วนเลยนะคะ
เดี๋ยวข้างบนนี้มันมีวงจรด้วย
ก่อนหน้านี้เขาบอกเคยมีคนบุกรุก
วงจรไฟฟ้ารางรถไฟ บอกเลยสิเปลือกมาก
สะดุดเขาแค่
โอ้โหไปตลาดก่อนเช้าและไปตลาด
ขณะที่เพจชมรมกองทัพต้านทุจริตชาติใต้ได้มีการโพสต์
โอ้โหสร้างโกเลมมาเยอะเลยเชียว
ใด สอบไม่ใช่ภาษาอังกฤษ
โอ้โหเมืองนี้ก็
ดังกล่าว
ดีอยู่นะ
ว่าเป็นที่ดินรูปแบบใด
ไม่ใช่เมืองแล้วแหละดีกว่าหมูบาท
ดังกล่าวมีลักษณะเป็นหาดส่วนตัวแม้จะมีสถานะเป็นหาดสาธารณะ
นี่ทุกคนฝั่งนี้มันก็จะเป็น ที่นั่งชายหาดนะ
เพิ่มเติมว่าขอเข้าไป
มีแมวด้วย
เขาตรงวิลล่าที่เกิด
ให้แมวออกมาเถอะ
ที่ไหน
ให้แมวเฝ้าบ้านแค่คนตัวเดียว
จะเห็นว่า อยู่บนชายหาดครับนี่ฮะภาพถ่ายดาวเทียมที่ โครงสร้างทุจริตของทางชมรมเนี่ยนะครับก็ออกมาโพสต์ การก่อสร้างที่รุกล้ำสาธารณะ ไม่ได้รับอนุญาตตามกฎหมาย
มาด็อกกี้
หรืออบต
ไปหา
เข้าไปตรวจสอบว่าการก่อสร้างดังกล่าวเนี่ยรุกล้ำที่สาธารณะหรือไม่
เร็ว โอ้โหมี แมว โกเลมลงน้ำด้วย
แนวเขตครอบครองกรรมสิทธิ์ตรวจสอบว่า
ฝั่งนี้ก็ท่า ฝั่งนั้นท่าเรือเอาเดี๋ยว
แบบที่ที่ได้รับอนุญาต
ทำไมเป็น
หรือไม่นี่นะฮะ
ล่ะ แบบนี้
ถ้าหากเป็น
ที่เก็บฟางข้าว
เฉยที่บันไดโดยใช้ทางสาธารณะเข้าหาดไม่น่าเป็นการบุกรุก
แล้วเป็นจุดบริจาคอาหารสำหรับชาวบ้าน
มีรั้ว ป้ายติด
วัตถุดิบที่ชาวบ้านที่จะ
สถานที่ส่วนบุคคล
ชาวบ้านต้องมาหยิบ
ก็ไม่มีป้ายใช่
มา
พร้อมทิ้งท้ายด้วยนะครับเทศบาลต้องเข้าไปตรวจสอบและชี้แจงเรื่องใบอนุญาตก่อสร้างโดยเฉพาะบันไดลงหาดเนี่ยมันถูกต้องตาม
โอ้โหบ้านหลังนี้ไม่คุ้นนะ
กฎหมายควบคุมอาคารหรือไม่ ถึงประกาศพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมนะครับ
เอ้า
นี่ค่ะแล้วก็มีเอกสาร
เราดูฟองอากาศหมด
เพจประกาศพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมจังหวัดภูเก็ตตามประกาศของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ดูบ้านที่ผมสร้างบ้าน
มีป้ายกำหนดพื้นที่ค่ะรวม
คิดว่าในกล่องนี้
ถอยร่น
ในกล่องนี้
ไปจนถึงชายทะเล
มีของดีอยู่นะแต่
ไม่มีการใช้ประโยชน์ที่ระยะสามสิบถึงห้าสิบเมตรนะคะ
ไม่ค่อย ดีเท่าไหร่ ความจริงนะ
ซึ่งกรณีนี้ค่ะมีนักกฎหมายหลายท่านเลยค่ะให้ความเห็นว่าไม่น่าเข้าข่ายคดีบุกรุกนะคะเพราะทางคุณหมอ
โอ้มาเล่นน้ำอยู่นี่เอง
แล้วก็ล่าสุดมีรายงานค่ะว่าทางพันตำรวจเอกนิกรชูทองผู้กำกับการสภ.ถลาง ปฏิเสธนะคะบอกว่าไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว กับสามีภรรยาเจ้าของวิลล่าเลยนะ
เอ้า
ในวันนี้ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะ
มีเล่นด้วย
เดินทางไปให้สอบปากคำค่ะรวมถึงมอบเอกสารตรวจร่างกายให้กับพนักงานสอบสวนสภ.ถลางนะคะแล้วก็ติดตามเรื่องของการตรวจสอบพื้นที่กับเทศบาลต่อไปด้วยค่ะ
โอ้ฝั่งนี้มี ทางรถไฟ
ท่านผู้กำกับสภ.ถลางก็ปฏิเสธไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวใดๆทั้ง
สิ้นกับฝั่งสามีภรรยาที่เป็นชาวต่างชาตินี่นะครับเจ้าของวิลล่านะครับ ท่านผู้กำกับท่านผู้กำกับถูกต้องนะครับ แต่ถ้าจากข้อมูลที่คุณหมอผู้หญิงเล่านะครับก็บอกว่ากูจะโทรหาท่านรองเดี๋ยวนี้
วัวตามพี่
เพราะฉะนั้นไม่ใช่ผู้กำกับฮะเป็นท่านรอง
หมาแมวตามพี่มา
เขาอาจจะรู้จักท่านรองก็ได้ท่านผู้กำกับไม่รู้จักก็ก็ถูกแล้วเพราะเขาไม่ได้บอกรู้จักกับท่านผู้กำกับท่านรู้จักกับท่านรองฮะ ซึ่งท่านรองนี่คือรองไหนล่ะครับ รู้จักจริงหรือเปล่าอะไรยังไงก็ต้อง ต้องชี้แจงเปิดพื้นที่เลยนะครับทั้งสองฝ่าย อ่าอันนี้ก็ต้องติดตามนี่เป็นข่าวที่ออกมาแบบนี้เราก็นำเสนอให้ครบด้านมากที่สุดนะครับทางด้านของฝั่งชาวต่างชาติก็บอกเขาไม่ได้เตะนะเขาสะดุด นะครับ
ทางแพทย์หญิงเขาก็กลัวนะเพราะว่าเหมือนกับจะไปมีเรื่องมีราวกับ คนในเครื่องแบบนะเพราะว่ามีลูกตำรวจด้วยอะไรด้วยนะคะ
ก็ไม่รู้จริงเท็จ
กลัวไม่ได้รับความเป็นธรรม
ไม่รู้อันนี้ อ่าก็ต้องตรวจสอบนะฮะกับ ก็ที่เกิดขึ้นกับคนนะจะไปเที่ยวเราด้วย
นะคะ
นะครับต่อกันที่สุรินทร์ยังไงเอ่ย
อ่าสุรินทร์เหตุการณ์นี้ผู้เสียหายเขาก็กลัวเหมือนกันเพราะว่าไปมีเรื่องกับปลัด เขาก็กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเหมือนกันนะคะชายคนนี้อายุสามสิบสี่ปีค่ะเข้าฟ้องกองปราบปรามเลยนะคะบอกว่าถูกปลัดอำเภอชักปืนจ่อศีรษะยิงยางรถแตกแจ้งความแล้วแต่คดีไม่คืบเลยอะค่ะฝ่ายปลัดไม่ยอมไปพบตำรวจตามหมายเรียกนะคะ
แต่ผมว่าแล้วแหละ
ผู้เสียหายชื่อว่านายอมรอายุสามสิบสี่ปีเนี่ยมาพร้อมป้ายแบบนี้เลย
ถึงเวลาแล้วเจ้าหมา น้อย
ป้าย สีแดงแบบนี้แล้วก็มาพร้อมกับแม่นะคะเดินทางไปที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางให้ช่วยเร่งรัดคดี
โอเค ตรงนี้เป็นท่าเรือเอาไว้ใช่สิแบบนี้
ปลัดอำเภอแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานีชักปืนจ่อหัวกระหน่ำยิงรถเนื่องจากว่ามีปัญหาทะเลาะวิวาทกันนะคะวันเกิดเหตุผู้เสียหายขับรถเที่ยวดูหมอลำตามหมู่บ้านเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ไปทะเลาะวิวาทกับกลุ่ม
ตลาดฝั่งนี้ร้านขายไก่ย่าง
ถูกปลัด ตีหัวแตกเลย
ร้านขายหมูย่างแล้วก็ร้านขายปลาเผา
นะคะตนกับแม่ก็ขับรถ
โกลิบ
ไปที่บ้าน ปรากฏว่าถูกปลัดอำเภอท่านนี้ชักปืนจ่อหัวแล้วก็พูดว่าไม่จบอีกเหรอ นะคะหลังพูดจบตนใช้มือปัดปืนทำให้ปืนลั่นก่อนวิ่งกลับขึ้นรถแล้วก็ขับหนีไปแต่ถูกปลัดอำเภอ กระหน่ำยิงจนล้อรถสภาพแบบนี้เลยค่ะ
บอกเลยทางนี้เป็นทางรถไฟรถไฟฟรี
ยับเลยค่ะรถเสียหลักไปชนเข้ากับรถบรรทุกยางแตกถึงสองล้อด้วยกันส่วนปลัดอำเภอหนีเข้าบ้านไปดื่มเหล้าต่อดื้อๆเลยนะคะตนกับแม่ก็เลยไปแจ้งความค่ะตำรวจก็ออกหมายเรียกปลัดอำเภอมารับทราบข้อกล่าวหาถึงสามครั้งปลัดไม่มาเลยสักครั้งเดียวทุกวันนี้เห็นปลัดก็ไปทำงานตามปกติไม่ได้รับโทษอะไรใดๆเลยนะคะ นอกจากนี้ปลัดอำเภอท่านนี้ยังพยายามติดต่อขอจ่ายค่าเสียหาย เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทแต่ฝั่งผู้เสียหายปฏิเสธไปค่ะเพราะว่ากลัวคดีจะเงียบแล้วก็กลัวว่าชีวิตนั้นจะไม่ปลอดภัยนะคะ
ล่าสุดนะคร นายเดชา
โอ้โห
อายุ สี่สิบสาม ปีซึ่งเป็นปลัดอำเภอสร้างคอม
บรรยากาศเมืองนี้ก็ดี
ถูกกล่าวหานะครับท่านก็ได้ชี้แจงผ่านโทรศัพท์บอกว่าเรื่องราว
เหลือเกิน เดี๋ยวพาเดี๋ยวจะพาไปรีวิวห้องใต้ดินกัน
ไปตาม โดยวันเกิดเหตุสี่เมษายนปีที่แล้วนะครับนายภมรทะเลาะกับกำนันนก
ว่าผมทำดาบเอ็นช้ายังไง นี่ครับข้างล่าง
ไปวางทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติจากนั้นนายภมรขับรถไปที่แจ้งความ
เดี๋ยวไปรีวิวห้องชั้นล่างก่อนอันนี้คือห้องปรุงยาครับ
แล้ววนกลับมาที่สถานีอีกครั้ง
แล้วแม่มดหายไปไหนล่ะ
พร้อมขับรถชนรถเก๋งส่วนตัวของตนจึงเคาะกระจกให้ลงมา
ฝั่งนี้เป็นห้องปลูกข้าวครับ
แต่นายภมรไม่ยอม
จะเป็นห้องที่เขาเอามาทำวัตถุดิบกันเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่าง
ปืน สองนัดเพื่อแสดงเจ้าหน้าที่แต่นายภมรตกใจ
ตรงนี้จะไปฟาร์มเนื้อไก่เปิดกล่องดูว่ามีอะไรเนื้อไก่
หนีนะจนไปชนรถ อื่น ยืนยันไม่ได้ใช้ปืนก่อเหตุจากนี้ขอโทษใจเอาฟัง
นี่ก็มีเนื้อไก่ เนื้อไก่
ไม่ได้คือปืนที่ผู้ร้อง
ไก่จะลงลาวาแล้วไป
ปฏิบัติหน้าที่ที่ที่ผู้ผู้ร้อง มีอำนาจอนุญาต ก็พยายาม
เอ้า
นอกจากยิงรถเขาจริง
โอ้โห ดีดีนะที่ก
ถามแล้วคน ยิงลงพื้นหรือเปล่า
ที่เปิดโหมดไม่ตาย ที่มาเป็นโหมดอมตะไม่งั้นนะ
มาตรา